สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูน้ำตาลอีกแล้วนะคะสำหรับเทอมนี้นะคะ เทอมที่สองนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่การเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยอดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูทุกท่านก็กำลังพยายามที่จะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสามารถเปิดเรียน onsite ได้ก็คือจะได้มาเรียนที่โรงเรียนกันนะคะ เราก็จะได้มาเจอหน้ากัน อย่างมาเห็นตัวจริงกันแล้วนะคะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปมาโรงเรียนเนาะมาเรียน onsite นะคะ วันนี้ครูก็มี กิจกรรมเล็กๆนะคะ มาให้เด็กๆทำไม่ยากเลยนะคะ วันนี้มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ กิจกรรมวันนี้ของเราก็คืออันนี้เลยค่ะ แบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนะคะ ครูก็อยากรู้จักพวกเรามากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็นใบงานแบบนี้เด็กๆก็เลือกที่ตรงกับตัวเองมากที่สุดนะคะ อย่างเช่นข้อแรกใช่ไหมคนนี้แหละใช่ฉันเลย เด็กๆก็เติมเส้นประหรือระบายสีก็ได้หรือวงก็ได้นะคะ วงด้วยปากกาในโทรศัพท์มือถือในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะอ่ะลองเลือกดูว่าตัวเราเนี่ย เป็นคนแบบไหนชัดเจนแบบไหนมากที่สุดเนาะเลือกแค่ตัวเดียวพอนะคะ ตัวเดียวพอนะ แล้วก็เขาก็จะถามแล้วว่าช่วงนี้เราสนใจอะไรอยู่ เด็กๆก็เขียนมาบอกมาเลยว่าสนใจเรื่องอะไร สนใจเกม สนใจอนิเมะ สนใจเคป๊อป สนใจร้องเพลงวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขียนมาได้เลย เอาสักสองสามอย่างนะคะ หรือใครสนใจแค่อย่างเดียวก็เขียนอย่างเดียวก็ได้นะ แล้วก็ชอบเรียนวิชาอะไร เลือกได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะอ่าเลือกได้มากกว่าหนึ่งอย่างก็ลอง ติ๊กมาแล้วก็เลือกมาได้นะคะ ครูอยากรู้ว่าเด็กๆเนี่ยชอบเรียนแบบไหน ลองดูนะคะว่าให้คะแนนตัวเองนะคะ ถ้าใครให้สามเด็กๆดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสามใช่ไหมอันนี้คือครึ่งๆกลางๆนะคะ เราเรียนกับตัวเองก็ได้ หรือบางทีเราชอบอยู่กับเพื่อนทำให้เราเรียนได้ดีขึ้น แต่ถ้าใครชอบมาเรียนกับเพื่อน ชอบมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเลือกห้าไปเลยก็ได้ หรือใครชอบอยู่กับตัวเอง เรียนคนเดียวแล้วรู้เรื่องมากกว่า ก็เลือกหนึ่งไปเลย หรือสองนะ แล้วก็ ขณะที่เราเรียนเนี่ยเราชอบแบบว่าได้ขยับตัวได้ทำกิจกรรม หรือเราชอบคิดคุ้นคิดอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ก็ลองเลือกมา หรือกลางๆก็เลือกสามมาเนาะอ่ะลองดูให้คะแนนตัวเองนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า แล้วก็เวลาเรียนถ้าเด็กเวลา เราเรียนเนี่ยอยากให้ครูสอนแบบไหน ให้อ่านดูภาพเขียนหรือให้พูดให้วงมาได้เลยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันโอเคเนาะแล้วก็ เวลาสอนอยากให้คุณครูสอนแบบไหน อย่างเช่นเล่าให้ฉันฟังมีภาพให้ดูอย่างเงี้ยค่ะลองเลือกดูที่เราชอบนะคะเอาสักหนึ่งอย่างก็ได้หรือถ้าใครชอบมากกว่าหนึ่งอย่างก็เลือกมากกว่านั้นได้นะแล้วก็อยากพัฒนาความเก่งของตัวเองนะคะมีทักษะไหนที่อยากเก่งขึ้นลอง เลือกมานะคะว่าอยากมีอันไหนที่เก่งขึ้นครูจะได้เอามาเป็น ข้อมูลในการที่จะ แบบพัฒนาการเรียนการสอนของเราด้วยนะคะจะได้แบบตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เด็กๆถ้าถามถึงเป้าหมายของตัวเองอันนี้อีกข้อต่อไปนะเด็กๆให้คะแนนความพยายามหรือความฝันของเรามากกว่านะคะลองดูเนาะมีความตั้งใจที่อยากจะทำสำเร็จในช่วงนี้มีอะไรบ้างความฝันที่อยากจะเป็นมีอะไรบ้างนะคะลองดูนะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่บอกถ้าถามถึงเป้าหมายเนี่ยเด็กๆวงมาเลยว่าเด็กๆอ่ะสนใจที่จะทำตามความตั้งใจหรือความพยายามมากกว่ากันโอเคนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าในแบบ วิเคราะห์ผู้เรียนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออเราได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็บอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นระดับชั้นนะคะถ้ามี เด็กๆควรมีสโลแกนประจำตัวเนาะนะคะอ่าหนึ่งประโยคสั้นๆนะคะอ่าแล้วก็ความถนัดหรือความภูมิใจที่เราอยากอวดแบบอันนี้เราเก่งนะคะอย่างเช่นบอกว่าเราร้องเพลงเก่งเต้นเก่งหรือเราเล่นเกมเก่งก็ได้นะอ่ามีอะไรที่เราเก่งที่เราภูมิใจอยากจะให้ครูรู้อยากให้เพื่อนรู้ว่าอันนี้คือเราเก่งก็ ใส่มานะคะแล้วก็ถ้าใครวาดรูปได้วาดรูปมานะวาดตัวเองนะคะหรือจะใส่รูปของตัวเองลงไปก็ได้ตรงช่องนี้นะคะหรือถ้าใครทำไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะลูกเว้นไว้ก็ได้นะคะแต่ถ้าทำแล้วมันก็จะเติมเต็มใบงานของเราให้สวยงามแล้วก็เป็นของตัวเราเห็นแล้วรู้เลยว่าอันเนี้ยของคนนี้แน่นอนนะคะแล้วก็อยากบอกอะไรกับครูไหมในเทอมนี้หรือเทอมที่ผ่านมาก็ได้นะคะครูเป็นยังไงบ้างอยากให้ครูปรับปรุงอะไรไหมนะคะบอกได้เลยนะแล้วก็ฝากบอกถึง ครูมัดหมี่ก็ได้นะหรือคุณครูฝึกสอนคนเก่าของเราก็ได้นะคะอ่า อันนี้ครูอัดคลิปเผื่อทั้งป สาม ป สี่นะป สี่ยังเรียนกับครูเหมือนเดิมนะคะยังเรียนกับครูเหมือนเดิมก็บอกมาได้นะคะอยากให้ครูปรับปรุงอะไรทั้งป สามและป สี่เนาะเดี๋ยวครูก็จะนำใบนี้นะคะไปใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนให้ดีขึ้นอะไรที่ดีอยู่แล้วครูก็จะพยายามคงเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเด็กๆก็ช่วยครูนะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะทำใบงานนี้อย่างเดียวนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ โอเค เสร็จ ไม่มีการอัดซ้ำ ครูพูดผิด